สวัสดีค่ะ ไผ่ทานหน่อสดได้โดยที่ไม่ต้องต้ม ที่เห็นอยู่นี้คือไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์สามค่ะ สามารถหักสดๆจากต้นทานได้เลย เพราะว่าไผ่ตัวนี้ไม่มีสารไซยาไนด์นะคะ คนที่เป็นโรคเบาหวานโรคเกาต์ก็สามารถทานได้ ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลวังขนาย อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เป็นไผ่อีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ที่หลายท่านให้ความสนใจเนื่องจากว่า ลักษณะเด่นของไผ่ตัวนี้ก็คือทานสดๆได้เลยโดยที่ไม่ต้องต้มนะคะ แล้วก็รสชาติของเขาก็มีความหวานนะคะ เอกลักษณ์เฉพาะตัวเลย สำหรับท่านใดที่มีพื้นที่จำกัดนะคะ ก็สามารถนำไปปลูกได้ เนื่องจากว่าเราสามารถจัดแต่งนะคะลำต้นของเขาได้ ไม่ให้สูงหรือว่าไม่ให้กอใหญ่มากจนเกินไปค่ะ อีกหนึ่งอย่างไผ่ตัวนี้ไม่มีหนามนะคะ สามารถปลูกตามแนวรั้วได้ ท่านใดสนใจต้นพันธุ์ปลูกนะคะ ทักมาพูดคุยกับทางสวนได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพิ่มเติมที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า เข้าไปรับชมคลิปวิดีโอไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์สามได้ผ่านช่องทาง YouTube หรือว่าจะเข้าไปรับชมไผ่สายพันธุ์อื่นๆของทางสวนได้อีกเช่นกันค่ะ ไปรับชมได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ